ผมอดิศักดิ์ ว่องกุศลกิจนะครับ เป็น ซี อี โอ ของบริษัทปาล์มสปริงเพลสนะครับ ปาล์มสปริงเราก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นะครับ ปัจจุบันก็อายุประมาณ สามสิบสี่ ปีแล้วนะครับ คือเราทำมาหลายโครงการนะครับ และมีหลาย segment นะครับ ก็มีตั้งแต่ segment บนนะครับ เราก็จะมี ปาล์มสปริงพรีวาโต ปาล์มสปริงเพลสนะครับ แล้วก็ปาล์มสปริงนิมาน คอนโดนะครับ ส่วนระดับ ลงมาก็จะมี ดิเออร์บาน่า ตอนนี้เราทำ ดิเออร์บาน่า หนึ่งถึงหก นะครับ และปัจจุบันก็จะมีโครงการปาล์มวิวนะครับ โครงการนี้นะครับ โครงการปาล์มวิวนี้เราก็สร้างเพื่อตอบสนองคน Gen Y นะครับ ซึ่งเป็นคนที่มีความรวดเร็ว เป็นคนชอบความทันสมัย ชอบการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยนการใช้งานในในบ้าน สามารถได้หลากหลายนะครับ สามารถทำเป็นห้องสตูดิโอส่วนตัว หรือจะเป็นที่ไลฟ์ขายของ หรือจะเป็นต่ออนาคตเป็นห้องห้องประชุม หรือจะเป็นฟิตเนสก็ได้นะครับ
สวัสดีค่ะ คนรักไม้ชวนคุยค่ะ อี พี นี้นะคะ เราพามารีวิวโครงการในเครือของ Palm Spring Place ค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรตินะคะ อย่างยิ่งนะคะ กับพี่ปิ๊กค่ะ ผู้บริหารของ
ครับผม
Palm Spring Place นะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่ Palm View
ใช่ครับโครงการปาล์มวิวครับ
อ่า ค่ะโครงการนี้เป็นโครงการใหม่ล่าสุดเนาะ น้องใหม่ล่าสุดเลย
ใช่ครับผม
ค่ะ ของทาง Palm Spring Place เนาะ
ใช่ครับ
จริงๆวันนี้ก็เป็นโอกาสดีเนาะ อย่างที่บอกเราอยากรู้ว่า เอ๊ะ Palm Spring Place เนี่ยเรามีทั้งหมดกี่โครงการ แล้วก็ตอนนี้ภาพรวมของโครงการเราเนี่ยเรามี Product แบบไหนบ้าง พี่ปิ๊กลองเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับก็ปาล์มวิวเนี่ยเป็นแบรนด์หนึ่งแล้วกันนะครับของ Palm Spring Place นะครับ
อือฮึ
Palm Spring Place เนี่ยเราทำตลาดอยู่สามแบรนด์ด้วยกัน
ค่ะ
นะครับก็ตั้งแต่ระดับเริ่มต้นเลยนะครับชื่อว่าแบรนด์ The Urbana นะครับก็ตั้งแต่
อืม
Urbana หนึ่งถึง Urbana หกเลยตอนนี้
โอ้ตอนนี้ถึง Urbana หกแล้วค่ะ
นะก็ตอนนี้หกแล้วนะครับก็เป็นบ้านสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับเป็นบ้านสำหรับผู้เริ่มต้นแล้วก็ถัดมาก็จะเป็น
อืม
แบรนด์ปาล์มวิวนะครับปาล์มวิวก็จะมีสอง
ค่ะ
location นะครับที่สันกำแพงแล้วก็ที่นี่นะครับก็คือที่แยกข่วงสิงห์ถนนโชตนา
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
นะครับก็เป็นบ้านสำหรับคนที่ต้องการขยายครอบครัวมีความพร้อมเพิ่มขึ้นมาอีกสักหน่อยนึงนะครับก็สามารถจะมาเลือกแบรนด์ปาล์มวิว
อือฮึ อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ถัดขึ้นไปนะครับเป็น Luxury ก็จะเป็นปาล์มสปริงพริวาโตนะครับอยู่ที่หางดงครับ
อ๋อ อ๋อโอเค ซึ่งทุกโครงการตอนนี้ปาล์มสปริงเพลสนี้เปิดมาในเชียงใหม่นี้ประมาณกี่ปีแล้วคะ
ก็เราทำตลาดที่เชียงใหม่มาสามสิบกว่าปีนะครับสามสิบห้าปีขึ้นไป
โอ้ยาวนานมากต้องบอกว่าถ้าเป็นคนเชียงใหม่ที่อยู่นานๆเนี่ยหมู่บ้านปาล์มสปริงเพลสเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ได้แถวแถวมงฟอร์ตเนาะต้องเป็นหมู่บ้านแรกๆเลยอ่าที่มีต้นปาล์มสูงๆใหญ่ๆ
นะครับ ครับ ครับ อ่าใช่ครับ
ต้องแบบเป็นโครงการที่ได้รับความนิยมฮิตมากๆเลย
ครับ
สรุปว่าเรามีสาม Product เนาะก็คือ Urbana The Urbana นะคะปาล์มวิว
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็เป็น Privato
ใช่ครับ
อ่าซึ่งทั้งสาม Product ของเราเนี่ยตอบโจทย์อย่างที่บอกว่าไลฟ์สไตล์ของคนแต่ละระดับแบบไหนยังไงคะ
ก็ทั้งสามโครงการทั้งสามแบรนด์นะครับของปาล์มสปริงเนี่ยจริงๆเราก็ออกแบบมาจากความต้องการใช้งานของคนนะครับในแต่ละยุคแต่ละสมัย
อือฮึ อืม อือฮึ
นะครับโดยเฉพาะในปัจจุบันนี้ทั้งสามแบรนด์เนี่ยเราก็ออกแบบมาจากแนวความคิดที่ว่าเราต้องการเชื่อมโยงเอาวิถีชีวิตหรือว่าไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับที่ต้องการความสะดวกสบายต้องการไลฟ์สไตล์ที่เชื่อมต่อกับชีวิตเมืองเนี่ยแต่ในขณะเดียวกันก็ยังสามารถเชื่อมโยงกับธรรมชาติ
อืม อือฮึ
นะครับนั่นก็เป็น core concept ของการออกแบบนะครับเป็นแนวคิดในการออกแบบของปาล์มสปริงเรา
อ๋อจริงจริงอยู่เลยเพราะว่าทำเลของปาล์มสปริงทุกที่เนี่ยจะอยู่ใกล้เมือง
ใช่ครับ
เนาะแล้วก็เดินทางง่ายไปมาสะดวก
ใช่ครับ
รวมถึง facility หลายๆอย่างเนาะโรงเรียนโรงพยาบาลอยู่ใกล้มากๆศูนย์ราชการใกล้มาก
ครับ ใช่ครับโดยเฉพาะที่ปาล์มวิวที่นี่นะครับชัดเจนเลยนะครับเพราะว่าเราอยู่ไม่ไกลจากศูนย์ราชการนะครับ
ๆอือฮึ อืม ค่ะ
ถัดจากแยกข่วงสิงห์มาบนถนนโชตนานะครับเพียงนิดเดียวก็สามารถจะมาถึงโครงการปาล์มวิวได้แล้ว
อือฮึแสดงว่าจุดเด่นของโครงการของเราทุกๆโครงการก็จะเป็นเรื่องของทำเลด้วย
ใช่ครับผม
เนาะแล้วก็ส่วนที่บอกว่าอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ
ใช่ครับผม
เอ๊ะแล้ว Product ภายในของโครงการล่ะคะการเลือกใช้วัสดุหรืออ่าของโครงการเนี่ยตอบโจทย์ในเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็นอกจากตัวทำเลที่เมื่อกี้คุณหมวยได้กล่าวถึงไปแล้วนะครับก็เวลาที่เราออกแบบตัวบ้านนะครับเราก็จะคำนึงถึงความต้องการใช้งานก่อนนะครับก็ออกแบบมาเป็นฟังก์ชันการทำงานต่างๆนะครับเพื่อตอบโจทย์ของคนแต่ละกลุ่มนะครับหลังจากที่การออกแบบฟังก์ชันที่ลงตัวแล้วเนี่ยเราก็จะมาเลือกวัสดุ
อา ค่ะ อือฮึ
นะครับเลือกสรรวัสดุให้มันเหมาะกับวิถีชีวิตนะครับโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้เนี่ยคนรุ่นใหม่เนี่ยสมัยเนี้ยเขาก็จะให้ความสนใจกับธรรมชาติรักโลกเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นปาล์มสปริงเองเนี่ยเราก็ตอบสนองวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่เหล่านั้นนะครับด้วยการเลือกวัสดุที่
อือฮึ อือฮึ อืม อือฮึ
เราเองก็ให้ความใส่ใจให้ความสำคัญนะครับตั้งแต่การลดหรือการประหยัดพลังงาน
อือฮึ อ๋อค่ะ
นะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นหลอดไฟ
อืม
โครงการปาล์มวิวทั้งหมดเนี่ยเราใช้หลอดไฟ แอล อี ดี นะครับตั้งแต่บ้านระดับเริ่มต้นเลยนะครับเพื่อช่วยในการประหยัดพลังงาน
โอ้ อือฮึทุกโครงการเลย
นะครับเรา ใช้ทุกโครงการเลยครับแล้วเราก็มีการเลือกใช้วัสดุที่อาจจะมองถึงเรื่องของการรีไซเคิลวัสดุทดแทน
ค่ะ อืม
วัสดุธรรมชาติต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นว่าเรามีการเลือกใช้พื้นไม้
อือฮึ อืม อา
นะครับพื้นไม้ที่เป็นวัสดุที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
เอส พี ซี นะครับ
อ๋อ โอเค
เพื่อทดแทน
ค่ะ
ตัววัสดุที่เป็นไม้จริงในธรรมชาตินะครับนอกจากที่เราจะได้ในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกของการอยู่อาศัยที่อบอุ่นคล้ายคลึงกับไม้แล้วเนี่ย
ค่ะค่ะ อืม ๆ
เรายังได้ในเรื่องของความคงทนนะครับทนชื้นทนปลวกอะไรอย่างนี้
อา ค่ะ อะฮะค่ะ
นะครับแล้วก็ผู้อยู่อาศัยก็สบายใจได้เลยนะครับเข้ามาอยู่ก็การดูแลรักษาอะไรก็ง่าย
อืม อืม ใช่ ก็แสดงว่าดูถึงเรื่องของการ maintenance
ใช่ครับ
อา แต่ในส่วนของบันไดก็ยังมีใช้ไม้อยู่
ใช่ครับก็ยังมีมีใช้ไม้อยู่
อาทำไมเราถึงเลือกไม้บันไดที่ยังเป็นไม้จริงอยู่คะ
ก็อย่างที่บอกกันนะครับก็นอกจากวิถีชีวิตที่ทันสมัยของคนรุ่นใหม่แล้วเนี่ยเราต้องการเชื่อมโยงกับธรรมชาติเนาะแล้วก็เวลาที่อยู่บ้านเนี่ยก็มีความอบอุ่น
อืมเราก็เลยต้องมีบางจุด ค่ะ
เพราะไม้เองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าวัสดุที่ให้อารมณ์ลักษณะนี้เนี่ยก็หนีไม่พ้นเรื่องไม้
อืม อือฮึอา
ครับ
แล้วก็เห็นว่าบานประตูของทางโครงการนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็น อ่า วัสดุของทางบริษัทในเครือด้วย Panel Plus เนาะใช้วัสดุตัวนี้ซึ่งเป็น
ครับ ใช่ครับ
เอช เอ็ม อาร์ ทนชื้นด้วยแล้วก็มี
ใช่ครับผม
อ่า feeling ในเรื่องของไม้
ครับถูกต้องครับ
อ่าประกอบ ประกอบกับโครงไม้เข้าไปแล้วก็ทำให้อารมณ์ก็คือเป็น
ใช่ครับ
เป็นบานแบบโมเดิร์นอ่า
ใช่ครับ
แล้วก็มีอารมณ์ของความเป็นไม้ยังคงอยู่
ครับ
ก็ถือว่าสวยงามมากๆเลย รวมถึงงาน built-in หลายๆอย่างก็ใช้ไม้ในการตกแต่ง
ใช่ครับ
เนาะ ค่ะ โอเค ก็จากวัสดุที่เราให้ความสำคัญในเรื่องของการรักโลกรักพลังงานแล้วนะคะ พอมาถึงในเรื่องของเมื่อกี้ที่พูดไปเรื่องของทำเลเนาะ แต่ละที่เราก็จะ อ่า ใกล้ศูนย์ราชการในแต่ละที่ไม่ ไม่เหมือนกันอ่า
ครับ
ทีนี้ก็ในภาพรวมของตลาดของอสังหาริมทรัพย์ในเชียงใหม่เนี่ย พี่มองว่าตลาดของ ปาล์มสปริงเพลส เนี่ยอยากจะขยายไปอยู่ในส่วนไหน อ่า หรืออาจจะขยายไปนอกภูมิภาคไหมหรือยังไงคะ
ครับก็สำหรับปาล์มสปริงเพลสเองนะครับก็ยังคงโฟกัสอยู่ในตลาดภาคเหนือนะครับในส่วนของโครงการอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็ด้วยแนวคิดของโครงการเนี่ยเราก็คงมองทำเลที่หนึ่งก็คือต้องมีความสะดวกในการเชื่อมต่อเดินทางอย่างที่บอก
อืม อืมอือฮึ อือฮึ
นะครับยกตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นที่สันกำแพงนะครับที่เราไปตั้งโครงการปาล์มวิวสันกำแพงเนี่ยปัจจุบันนี้ก็มีความสะดวกในการเดินทาง
อืม อา ใช่ ๆสันกำแพง
นะครับจะเห็นว่ามีถนนนะครับที่สามารถจะเชื่อมต่อมาสู่เมืองนะครับหรือไปทำงานที่นิคมอุตสาหกรรมอย่างลำพูนก็สะดวก
ใช่ อืม อีกหน่อยสนามบินก็จะไปลงตรงนั้นเนาะ อืม <laughs> ค่ะ
หวังว่าจะเกิดขึ้นโดยเร็ว <laughs> นะครับผม
ใช่ <chuckles>
นะครับหรือโครงการที่โชตนานี่ก็มีความสะดวกอันนี้ไม่ต้องพูดถึงกันเลยนะครับทุกคนทราบกันดีนะครับแล้วถ้าเกิดว่าในการขยายไปเราก็คงมองเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องหลัก
อือฮึ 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 โอเค
นะครับเป็นเรื่องหลัก
ค่ะ แล้วภาพรวมตลาดอสังหาในปัจจุบันคือพี่มองว่ายังไง เพราะหลังจากเราผ่านหลาย หลากหลายวิกฤตเนาะ ก็ต้องบอกว่าโอ้โควิดอะไรหลายๆอย่าง
ครับ
ซึ่งการอสังหาตอนนี้มันก็อยู่ถึงจุดหนึ่งแล้วเนาะตอนนี้พี่มองภาพรวมตรงนี้ยังไงคะ
ครับ สำหรับภาพรวมของตลาดอสังหาเองโดยเฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
อืม
ผมก็มีมุมมองว่ายังไงเชียงใหม่ ก็เป็น destination แรกๆของคนที่
อืม
เวลาที่เราคิดถึงจุดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว
อืม
หรือว่าจุดที่แม้แต่ว่าเราเองเนี่ยที่ทำงานมาจนถึงระดับอายุใกล้เกษียณแล้วเนี่ยถ้าจะหาเมืองที่สงบกว่ากรุงเทพมหานครเนี่ย
อืม อืม
ยังไงก็หนีไม่พ้น
เชียงใหม่เนาะ
top ไฟว์เนี่ยต้องเป็นเชียงใหม่
ค่ะ
นั้นเราก็มีความเชื่อมั่นว่าตลาดของเชียงใหม่เนี่ยยังไงซะเศรษฐกิจหรือว่าธุรกิจเนี่ยก็ยังมีโอกาสเติบโตสูง
อืม
ซึ่งแน่นอนครับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็จะเป็นกลจักรหนึ่งจะเป็นฟันเฟืองหนึ่งนะครับในการสรรสร้างธุรกิจให้กับจังหวัดเชียงใหม่
ใช่
เรายังเชื่อแบบนั้น
ใช่ค่ะ แล้วก็ช่วงนี้เริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะขึ้น
ใช่ครับ
เนาะ แล้วก็เราก็มองเห็นทั้งศักยภาพของนักลงทุนหลาย ๆที่ด้วย
ครับ
ปกติคือปาล์มสปริงเองก็มีนักลงทุนมาด้วยใช่ไหมคะ
ก็มีครับผมมีมีเข้ามาดูในส่วนของโครงการนะครับที่เราได้บางโครงการที่เราทำไปแล้วนะครับก็อาจจะเข้ามาขอตัดส่วนนะครับขออ่า
อืม อ่า โอเค
ช่วยกันขายอะไรอย่างเงี้ยมี
อ่าส่วน section ตรงไหนเราก็มี connection ตรงส่วนนี้อยู่เนาะ
ครับ ครับ
อืม ก็ถือว่าโครงการก็รับรองว่าไปได้สวยแน่นอนเนาะ
ก็
ต้องบอกว่าเราก็คู่กันนะคะ เราอยู่กันมานาน สามสิบห้า ปี ต้องบอกว่ายาวนานมากนะคะ
ครับ ครับ
โอเค ก่อนจากกันก็อยากให้พี่ปิ๊กฝากถึงเรื่องของแนวคิดแล้วกันเนาะ เพราะปัจจุบันต้องบอกว่าก็มีคนทำอสังหาหลากหลายมากเลย การที่จะตัดสินใจที่จะเลือกอสังหาเลือกบ้านสักหลังหนึ่งอะสำหรับคนที่ตั้งใจที่อยากมีบ้านเนี่ย คิดว่าอะไรที่เป็นจุดที่เราต้องพิจารณาตอนในสิ่งแรกๆคะ
ครับก็สำหรับท่านที่อยากจะมีบ้านนะครับก็อยากจะให้ดูวิถีชีวิตหรือว่าไลฟ์สไตล์ของตัวเราเองนะครับเป็นจุดเริ่มต้นก่อนนะครับว่าไลฟ์สไตล์เราเป็นอย่างไรนะครับถ้าเกิดว่าไลฟ์สไตล์เราเองเนี่ยยังต้องใช้ชีวิตอยู่ในเมืองต้องเดินทางไปส่งลูกไปโรงเรียนต้องเดินทางไปทำงาน
อืม อืม
ก็อาจจะเลือกโครงการในทำเลหรือว่าในลักษณะแบบนี้
อือฮึ
แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ต้องการมองหาความสงบ
อืม
นะครับอยากจะมีความสงบสุขในชีวิตเราก็อาจจะมองโครงการที่ทำเลหรือว่ามี character อีกแบบนึง
อ่า
นะครับก็คือหลักๆก็อยากจะให้เริ่มจากไลฟ์สไตล์ของตัวเราก่อนแล้วค่อยเลือกตัวโครงการที่ตอบไลฟ์สไตล์ของเรา
โอเค อ่าค่ะ อ่า อือหือเนาะเพราะบางทีบางคนก็จะตัดสินใจจากราคาจากรูปแบบ แต่บางทีก็ลืมคำนึงถึงไลฟ์สไตล์ในการทำงานในการใช้ชีวิตดีกว่าเนาะเพราะบางคนชอบอยู่เมืองบางคนชอบอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็รวมถึงครอบครัวด้วยเพราะต้องบอกว่าเชียงใหม่เองก็คือเป็นครอบครัวขยายเนาะ
ใช่ ครับ ใช่ครับ ครับ
ก็จะบางบางทีแรกๆก็จะมีครอบครัวแบบคนสองคนเริ่มมีลูกเริ่มมีปู่ย่าตายายมาอยู่ ซึ่งต้องบอกว่า Product ของ Palm Spring Place นี่คือตอบโจทย์ทุกๆกลุ่มเลยนะคะ
แน่นอนครับ
โอเคค่ะ ก็ขอบคุณพี่ปิ๊กมากๆนะคะที่วันนี้ให้เกียรติสุขสวัสดิ์มาร่วมรีวิวนะคะ
ยินดีครับ
คนรักไม้ชวนคุยมารีวิวโครงการ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปเราจะพาไปชมทั้ง สี่ โครงการของ Palm Spring Place นะคะ ว่าจะมีความสวยยังไง มีฟังก์ชันแบบไหน ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตของคนเชียงใหม่ยังไงนะคะ พร้อมแล้วไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะ ส้มนะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายของโครงการปาล์มวิวโชตนาค่ะ วันนี้จะพามาดูบ้านตัวอย่างแบบโมดิตกันนะคะ บ้านของเรานะคะ เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นค่ะ เรียกว่าโมดิตค่ะ จะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสี่จุดห้า นะคะ ตารางเมตรค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้จะจอดรถทั้งหมดได้ สาม คันนะคะ พื้นที่ด้านข้างค่ะ จะมีพื้นที่ที่สามารถเราไว้ต่อเติมก็ได้นะคะ หรือจะเป็นพื้นที่สีเขียวค่ะ ประตูค่ะสามารถเข้าได้สองทางค่ะ จะเป็นทางที่จอดรถนะคะ แล้วก็ทางด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในบ้านกันนะคะ ค่ะ ในโซนนี้นะคะจะเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะคะ จะมีการวางโซฟาค่ะ ที่พอดีกับทีวีค่ะ ในระดับสายตานะคะ ห้องนั่งเล่นของเราจะกว้างขวางค่ะ สามารถวางโซฟาค่ะ ในขนาดใหญ่ได้เลยเนาะ ในส่วนของพื้นที่ตรงกลางนะคะ สามารถวางโต๊ะอาหารได้นะคะ หกถึงแปด ที่นั่งเลยนะคะ ในส่วนของครัวนะคะ ตรงนี้จะเป็นสัดส่วนของครัวที่สามารถทำอาหารง่ายๆได้ค่ะ ปิ้งย่างหรือว่าเข้าไมโครเวฟค่ะ ส่วนในส่วนนี้นะคะจะเป็นส่วนที่วางตู้เย็นขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ ค่ะ ในโซนถัดไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องอเนกประสงค์ค่ะ ในโซนนี้สามารถทำเป็นห้องทำงานก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นห้องนอนค่ะ หากว่าบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุค่ะ ห้องนี้ก็จะเหมาะมากๆเลย เพราะว่าผู้สูงอายุไม่ต้องเดินขึ้นบันไดนะคะค่ะ ในส่วนนี้นะคะจะเป็นประตูที่เชื่อมมาจากโรงจอดรถค่ะ แล้วก็จะมีพื้นที่กว้างนะคะสำหรับ built-in ตู้เก็บรองเท้า แล้วคุณนั่งใส่รองเท้าได้เลยนะคะ ในห้องน้ำของเรานะคะ ในโซนห้องน้ำจะเป็นการแยกโซนระหว่างโซนแห้งและก็โซนเปียกให้นะคะ แล้วก็จะมีตัวอ่างล้างหน้าค่ะ แล้วก็จะมีที่วางสบู่นะคะ ด้านข้างเอาไว้อำนวยความสะดวกเวลาเราเก็บของนะคะ ในส่วนของชั้นสองนะคะ เราจะมาดูห้องนอนใหญ่กันนะคะ ห้องนอนใหญ่ค่ะ จะมีบริเวณกว้างมากค่ะ แล้วก็มีห้องแต่งตัวนะคะ ห้องน้ำในตัวค่ะ ตรงบริเวณห้องนอนค่ะ สามารถวางเตียงได้ขนาด หก ฟุตเลยนะคะ บริเวณห้องแต่งตัวนะคะ จะสามารถ built-in ตู้เสื้อผ้าได้เต็มพื้นที่เลยนะคะ แล้วก็เนื่องจากว่าพื้นของเราอะค่ะ มีความสูงจากพื้นถึงเพดานประมาณ สองจุดหก เมตรค่ะ สามารถบิวตู้เสื้อผ้าเนี่ยค่ะ ได้ยาวไปจนถึงเพดานค่ะ แล้วด้านบนเนี่ยสามารถบิวเก็บเป็นกระเป๋าเดินทางหรือของสิ่งของเพิ่มเติมได้ค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำของเราค่ะ ก็จะแยกในโซนแห้งแล้วก็เปียกให้ค่ะ อ่างล้างมือแล้วก็ rain shower ค่ะ ตรงนี้จะเป็นน้ำร้อนและน้ำเย็นนะคะ ที่อ่างล้างมือแล้วก็ rain shower ให้เลยนะคะ ในส่วนระเบียงค่ะ ระเบียงของเราสามารถเดินออกไปได้นะคะ ประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ สามารถไปรับลมรับแดดได้นะคะ ตรงนี้สามารถมองเห็นวิวธรรมชาติจากระเบียงนอกบ้านค่ะ ค่ะ ในส่วนของห้องถัดไปนะคะ ห้องนี้นะคะ จะ built-in เป็นสัดส่วนของการใช้งานสำหรับบ้านที่มีสมาชิกเป็นเด็กนะคะ จะมีการ built-in โต๊ะเขียนหนังสือน้องนะคะ ตู้เสื้อผ้าค่ะ เตียงค่ะ ชั้นบน แล้วก็ในส่วนนี้จะเป็นที่เก็บของให้สำหรับน้องนะคะ ห้องถัดไปนะคะ เป็นห้องที่สามารถวางเตียงได้ขนาด หก ฟุตเลยนะคะ แล้วก็มีการบิวตู้เสื้อผ้าค่ะ จากพื้นสู่เพดานประมาณ สองจุดหก เมตรค่ะ มีโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ รวมไปถึงที่วางทีวีนะคะ ในโซนของห้องน้ำกลางห้องนี้นะคะ ก็จะมีแยกแห้งเปียกให้นะคะ มีอ่างล้างหน้าให้ค่ะ แล้วก็มีสุขภัณฑ์ให้นะคะ
สวัสดีค่ะ มินนะคะ ที่ปรึกษางานขายโครงการพิวัโต้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการพิวัโต้หางดงนะคะ บนถนนเชียงใหม่หางดงค่ะ ห่างจากสนามบินเพียง สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หน้าบ้านแปลงซูพีเรียนะคะ หลังนี้ค่ะ สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวมิ้นพาชมด้านในนะคะ เชิญเลยค่ะ ค่ะ ในส่วนของด้านในนะคะ พื้นที่ใช้สอยของหลังซูพีเรียนะคะ อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบห้า ตารางเมตรค่ะ ด้านซ้ายมือของมิ้นตรงนี้นะคะ เป็นในส่วนของห้องพักผ่อนค่ะ Living นะคะ เชื่อมกับ Dining ค่ะ ด้านนี้นะคะ เป็นห้องนอนล่างค่ะ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะคะ มีห้องน้ำในตัวเรียบร้อยเลยค่ะ
อ่าฮะ
เชื่อมต่อกับห้องทานข้าวนะคะ อีกทั้งยังมีห้องน้ำสำหรับแขกโดยเฉพาะเลยค่ะ ในส่วนของครัวไทยนะคะ เราแยกเป็นสัดส่วนให้ลูกค้านะคะ ป้องกันกลิ่นและเสียงรบกวนภายในบ้านค่ะ Floor to ceiling นะคะ ถึง สาม เมตรเลยค่ะ ให้ความรู้สึกสูงโปร่งนะคะ และเดี๋ยวมิ้นพาชมชั้นสองค่ะ เชิญเลยค่ะ ค่ะ และในส่วนของชั้นสองนะคะ ประกอบไปด้วย สาม ห้องนอนค่ะ ในห้องนอนใหญ่นะคะ มีห้องน้ำในตัวค่ะ ห้องนอนกว้างขวางนะคะ ค่ะ เตียงขนาด king size ค่ะ มีโซนพักผ่อนนะคะ ให้ลูกค้าได้นั่งจิบกาแฟด้วยนะคะ ในยามบ่ายค่ะ ด้านนอกตรงนี้นะคะ จะเป็น walk-in closet ค่ะ แยกเป็นสัดส่วนนะคะ มีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยนะคะ ในส่วนของห้องน้ำค่ะ เรามีอ่างอาบน้ำนะคะ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งค่ะ และมี hand shower rain shower ด้วยค่ะ ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องนอนเล็กทั้งสองห้องกันค่ะ ห้องขวามือตรงนี้เป็นห้องขนาดกลางนะคะ ชั้นบนจะมีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยค่ะ งานตกแต่งของเรานะคะ จะเป็นแบบบ้านสไตล์ modern luxury นะคะ ให้ความเรียบง่ายแต่หรูหราค่ะ และอีกหนึ่งห้องนะคะ ห้องนอนเล็กค่ะ เตียงขนาด ห้า ฟุตนะคะ วางได้สบายค่ะ และมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ สุขภัณฑ์ที่เราเลือกใช้ค่ะ American Standard ทุกห้องค่ะ
สวัสดีค่ะ ปีใหม่นะคะ ที่ปรึกษาฝ่ายขายค่ะ โครงการเดียมาน่าหกสันกำแพงนะคะ วันนี้เราอยู่ที่คลับเฮาส์ของโครงการนะคะ ด้านหลังที่ลูกค้าเห็นอยู่นี้นะคะ คือสระว่ายน้ำของโครงการค่ะ กว้างถึง ยี่สิบ เมตรค่ะ ข้างบนนะคะเป็นฟิตเนสค่ะ มีเครื่องออกกำลังกายครบครันเลยค่ะ ด้านหลังพื้นที่สีเขียวที่ลูกค้าเห็นอยู่นี้นะคะ เรามีพื้นที่สวนถึงสี่ไร่เลยค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บ้านตัวอย่างค่ะ เป็นบ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยวนะคะ ชื่อแบบบ้านว่า Twin B ค่ะ พื้นที่ใช้สอยในบ้านนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ตารางเมตรค่ะ พื้นที่ดินเริ่มต้นที่ สามสิบเก้าจุดเก้า ตารางวานะคะ ในส่วนของบ้านเลขที่โครงการนะคะ เราจะขึ้นต้นด้วย หนึ่งเก้าเก้า นะคะ เป็นเลขที่ดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมข้างในบ้านกันค่ะ ค่ะ ในโซนแรกนะคะ หลังจากที่เข้ามาในพื้นที่บ้านนะคะ เราก็จะพบกับพื้นที่ living นะคะ เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ เชื่อมต่อกับพื้นที่ dining ค่ะ ลูกค้าสามารถวางโต๊ะทานอาหารนะคะ แล้วก็ทำพื้นที่เคาน์เตอร์ครัวตรงนี้ได้นะคะ จุดเด่นของเราเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ ห้องนอนล่างค่ะ เรามีพื้นที่ห้องนอนล่างนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำ คือทั้งหมดเนี่ยเรามี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ ข้างบนเนี่ยมี สอง นอน สอง น้ำค่ะ ห้องน้ำของเรานะคะ เป็นห้องน้ำโซนเปียกแห้งค่ะ แยกโซนไว้ให้เลยนะคะ สามารถแยกโซนเปียกแห้งได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปชมข้างบนกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่พื้นที่ชั้นสองของตัวบ้านนะคะ แบ่งเป็นสองห้องนอนสองห้องน้ำค่ะ ห้องแรกเราจะพามาดูห้องนอนใหญ่กันค่ะ ห้องนอนใหญ่นะคะ พื้นที่บริเวณเชื่อมต่อกับระเบียงด้านหน้าบ้านนะคะ ยังมีความพิเศษนะคะในส่วนของ walk-in closet ค่ะ มีแบ่งโซนห้องแต่งตัวค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ จะเป็นโซนเปียกแห้งเหมือนกันค่ะ สุขภัณฑ์ที่ใช้ก็จะเป็น American Standard ทั้งหมดเลยนะคะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งห้องนอนนะคะ สังเกตว่าห้องนอนของเรานะคะ จะสามารถใส่เตียงไซส์ใหญ่ได้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็วางฟังก์ชันของตู้เสื้อผ้าเตียงนอนได้ครบเลยค่ะ ห้องน้ำมีขนาดใหญ่เหมือนกันค่ะ แบ่งแยกโซนเปียกโซนแห้งเหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะ จินจอยนะคะ ที่ปรึกษาการขายประจำโครงการปาล์มวิวสันกำแพงค่ะ ตอนนี้นะคะจะยืนอยู่หน้าบ้านตัวอย่างแบบไวเดนนะคะ เป็นบ้านแบบ สอง ชั้นค่ะ สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำนะคะ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด สองร้อยสามสิบเก้า ตารางเมตรค่ะ เดี๋ยวขอเชิญทุกท่านนะคะ เข้าไปเยี่ยมชมด้านในได้เลยค่ะ สำหรับบ้านตัวอย่างของไวเดนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยค่ะ เข้ามาถึงด้านในนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ Floor to ceiling ของเรานะคะ สูงถึง ห้า เมตรเลยค่ะ เป็นจุดเด่นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เลยนะคะ เชื่อมโยงมาที่โซน kitchen นะคะ ไว้สำหรับทำอาหารเป็นครัวเบาๆนะคะ เชื่อมโยงมาที่โต๊ะทานข้าวค่ะ การตกแต่งของแบบไวเดนนะคะ ก็จะออกแนวเป็น modern luxury นะคะ สำหรับด้านนี้จะเป็นห้องนอนชั้นล่างนะคะ ห้องนอนชั้นล่างก็จะมีห้องน้ำในตัวให้ค่ะ เตียงนอนวางได้ขนาด ห้า ฟุตค่ะ และก็มีตู้เสื้อผ้าด้านนี้ด้วยนะคะ การตกแต่งโทนสีจะเป็นสีขาวครีมแล้วก็เทาค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับแขกนะคะ แยกออกมาให้ค่ะ แบบไวเดนเนี่ยค่ะ เราจะมีห้องน้ำในห้องนอนทุกห้องเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนทางเข้านะคะ ตรงประตูลงจอดรถค่ะ สามารถเดินเข้ามานะคะ แล้วก็ติดตั้งตู้รองเท้า แล้วก็ไว้เก็บรองเท้าได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชั้นบนกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นมาดูห้อง Master Bedroom กันเลยนะคะ Master Bedroom นะคะ เราก็จะมีห้องน้ำให้ในตัวแบบนี้เลยนะคะ ภายในห้องน้ำนะคะ เราก็จะมีซิงค์สองซิงค์ให้ His and Her นะคะ เพื่อความสะดวกนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ด้วยกันสองท่านค่ะ ห้องนอนขนาดใหญ่ค่ะ วางเตียง King Size ได้เลยนะคะ การตกแต่งก็จะเป็นสไตล์ Modern Luxury ค่ะ ก็คือจะเป็นโทนสีทอง น้ำเงินนะคะ แล้วก็ขาวค่ะซิงค์มาจนถึงตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะ ระเบียงหน้าบ้านนะคะ มีขนาดยาวมากค่ะ คุณลูกค้าสามารถวางต้นไม้นะคะ หรือว่ามุมเอาไว้จิบกาแฟตอนเช้านะคะ ดูวิวธรรมชาติได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องนอนที่สองของชั้นบนกันเลยนะคะนี้จะเป็นห้องนอนที่สองค่ะ ห้องนอนนี้ตกแต่งสไตล์โทนหวานๆน่ารักน่ารักค่ะ และที่สำคัญไฮไลท์นะคะ ก็คือจะมีห้องแต่งตัวให้ในห้องนอนที่สองแบบนี้เลยค่ะ เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่มีสมาชิกในครอบครัวที่เป็นลูกสาวหรือลูกชายก็ได้นะคะ ที่ชอบการที่มีห้องแต่งตัวแยกให้แบบนี้ค่ะ ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ส่วนห้องนอนที่สามนะคะ ดีไซน์การตกแต่งก็ไม่แพ้กันเลยค่ะ เราจะเน้นเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ เพื่อให้ความอบอุ่นค่ะ ตัดกับสีขาวนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวให้เช่นกันค่ะ บริเวณด้านนู้นนะคะ คุณลูกค้าสามารถ built-in เป็นตู้เสื้อผ้าเพิ่มเติมได้นะคะ